เอาแล้ว กัปตันของเราจะเริ่มบินแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มสตาร์ทแล้ว ยี่ห้อชัยบางมด สตาร์ทแล้วครับ ติดแล้ว พร้อมบิน ตอนนี้คือการคร่อมนะครับ เร่งน้ำมันว่าเข้าหรือยัง เร่ง โอเค พร้อมบิน ตั้งลำก่อนแล้ว แล้วก็จะบินแล้ว เอาไปเลย อย่างสวยงามครับ เลี้ยวมา เลี้ยวขวามาทาบสนามเลย โอ้โห จะมองไม่เห็นแล้วเนี่ย นะครับ ครบรอบแล้ว กำลังจะลงแล้วครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว มาอย่างสวยงาม โก้